ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง ข้าพเจ้า นางสาว methinee khamdee ปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปี ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดชัยภูมิ บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนจตุรัสวิทยานุกูล จังหวัดชัยภูมิ ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสตรีชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ระดับปริญญาตรี สาขาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ลำดับต่อไปจะเป็นการรายงานผลการปฏิบัติงาน การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ในสององค์ประกอบ ได้แก่ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน และองค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน ด้านการปฏิบัติตน ข้อที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางด้านอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นๆ และกระทำตนเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ละเว้นวินัยที่เป็นข้อห้าม และปฏิบัติตามวินัยที่ถูกต้องเสมอ ข้อที่สอง คุณธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม มีความยินดีให้ความร่วมมือกับชุมชนในการจัดกิจกรรมต่างๆ เต็มใจให้บริการแก่นักศึกษาและผู้ปกครองที่มาติดต่อราชการด้วยความเต็มใจ ข้อที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีการพัฒนาตน มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงานและการศึกษาต่อ เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดี ข้อที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในการจัดกระบวนการเรียนการสอน มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการทำงานและการดำเนินชีวิต ข้อที่ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผน จัดทำแผนการสอน จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้อที่ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู โดยกระทำตนและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนวิชาชีพครู องค์ประกอบที่ สอง ด้านการปฏิบัติงาน ข้อที่ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาจัดทำแผนการสอน และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายและสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน ข้อที่ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ และยังช่วยให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดด้านทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียนอีกด้วย ข้อที่ สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมการอบรม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทำงานร่วมกับชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อให้เกิดการพัฒนางานและการพัฒนาตน ข้อที่ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีความเต็มใจในการทำงานเป็นทีม ให้คำแนะนำและความร่วมมือในการทำงานด้านต่างๆร่วมกับทีมงาน ข้อที่ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจการบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน อีกทั้งยังปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ข้อที่ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถนำภาษาและเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา ได้รับความรู้และมีการพัฒนาตนเองให้ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน และมีความสามารถในการแข่งขันด้านการศึกษาและการประกอบอาชีพ